อืมงูหยังอ่ะ
สิง
ซิงวะเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
สิงดง
โอ้ยมาละมื้อนี้
อ๋อ
ตัวใหญ่เติบ
เว้ยกูประกาศ
บ่อายคิดว่าหักไหมไอเนมอะ
กูจะจับแม่กู
เดี๋ยวให้มันตายก่อนเลย
ไม่เสี่ยว
เดี๋ยวเลยติดหัว
โอ้มันมาอาบแดดช่วงนี้ฮ้อนแล้วนี่
ตาบ่มาบ่เห็นกู
มีห่วงมา
ได้ชัวร์แล้วได้ชัวร์แล้ว
เขาไม่พายไฟก่อนเลยเสี่ยวค่อย
นี่คอลงหั่นเลย
นี่ มันก็สิมี
หายไปเลยนะพยายามเลย
ไฟสิ ก็ประกล้าจับยาน
อ่าแล้วนะมันเป็นหยังนะ
ชิ้นขึ้นเอาให้ชิ้นขึ้นเอาเข้าไปใกล้
มันสิตก
ให้ตกน้ำได้หมดแห้งหนักมาก
ยันงูอีก
โอ้ยเติบได้คันสิงดง
เอา ยาน มีตัดคอเหรอ
โว้ยถ้าไปตัดงูสิงก็ซื่อ
โอ้ขึ้นเริ่มเติบแล้ว
นี่คิดมาลงนี่นะสิเป็นหยัง
โอเค
มันจมได้คิมมันลงน้ำนะ
ขึ้นหัวเฮือนก็จะเอาใส่สวิงนี่เอ้า
โอ้มันยังอันดิ้น
คันยานเฮงปานนั้น
มันยังแง่ลิ้นอยู่ว่ามันบนนั่นสวะ
เทงมันบอก อ่า
เล่มเล่มอันนี้เสียบหัวขึ้นนะอันนี้มันหนิ่งอยู่ด้วยเล่มน้อยนะสามอันนะเสียบคอนะ
ไม่พายมีคอนบอก
เอาขันยานละห้างแหลมนี้ ยิงแถวคอแถวนั้นมันฮะ
อ้าว
จะได้
ไปแยก
อ้าวอ้าว ย่านนั่นเลยเนาะแต่บ่ย่านงู
มันเนี่ยมาแต่ไกลคือฮักไม้เลยเหรอ เออเรียบร้อย
ที่แต่กูไม่ได้จับไก่คือแก้วฮะ
โอ้ยเสียบคอปานนั้นงูสิงซิมันสิเป็นหยังกัด กัดก็คือน้ำหนังนี่คือเคี้ยวคือคนดัดฟันนี่
อืมใครเนาะ มันยานนี่แหละความหมาย
ตัวนี้ได้
บ่น้อยได้สำนี้
งูห้านี่นะตัวตัวนี่สุดกับซีซ้ำนี่แหละสิ่งเดียว
มานี่มานี่ ก็แถวนี้แหละงูนี่
คือเจ้าญาติอย่างสักยากดีแหละ ขนาดมันตายมันจะโอ้ยทุกคนทุกคนไอ้ที่บ่เห็นแล้วพุ่มเห็นหรอ
เออเห็นแล้วเห็นคน ไปเขาละ
ไปวะ
ไม่ไปต้องไป
ปล่อยไว้นี่แหละซัวตะเลง <laughs> ยานงูแต่กินงู
บ่กินแล้ว เลิกแล้ว
ผู้บ่าวกินงูสิง
บ่กินแล้วเด้อบ่กินแล้วเด้อ
ไม่อย่างมาตั้งไหมเอากระไฟมาตั้ง
นะ
ดังไฟ ปิ้งปลา นี่ทุกคน กินข้าวปลาเนาะ ปลาดูปลากา
ก็ไฟเขาก็เอามา
เดี๋ยวปลาสุดน้อยสองตัวเนาะอยู่ลุ่ม
เสื้อเปียกเลย เปียกเสื้อผ้านี่
สิเฮ็ดแกงกับปิ้งปลากาเนาะ แกงปลาดู มาสามคนรอบนี้ ขัวปลาใส่แกงเนาะ ต้มปลาโด
ก็โดนใหญ่
ยกขึ้นเบิ่งหน่อย นี่พอดีส่ำแขน
สุดยอด มีเสีย
มีเสื้อแบบบ่รู้ตัว หายไปเลยนะ
เดี๋ยวไปสูตรปิ้งก็แซ่บเลย
ใส่แกงว่าซะหยัง แกงบ่ตะกินนะปลาสูตร
ห้าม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 
อืม ของแท้ปากกา
มีน้อยมี
คนไทยเอิ้นปลาหมอเด้อเนาะปากกานี่
นี่ไงกุ้งกันดิ
กูมีน้อยมาก
จับอยู่
กูจับหาสเต็ง
อืม ตัวไง
บ่ไปท่าน นี่กูบอกให้เก็บกุ้งนี่ไปใส่อันหม้อกูไป
เก่ง เอ้า มีรถไฟ
มีไฟ ตัดไฟแห้งบ่เฮ็ด ไฟจะดับ
อ่ะที่พอดี
นี่ไงตัดทิ่มเนาะ ย่อยมาใส่เก่ง
อืมสมุนไพรหัว กินทันทีขี้ทันควัน มับทันทีเลย เจ็บกุ้งก็เจ็บกุ้ง
ไปลิ้นแฮงอันนั้นน่ะแพ้ฝุ่นพี่เบิ่งเก่งนี่มีแต่ขี้เถ้า
หลับตากินเนาะ
เส้นเลย คุณปุ๊บเลย
จั่งใดว่าแกงนี่ฮะสิไป จุ่มไฟใส่บ่อนใหม่วะ
ป้อมันยันมันบ่ฟด มันทางล่างทางลุ่มแดงมันบักฮาน เออมันฟดบางแห้งม่วงน้ำมึงใส่บักหลายมันจนแห้งเติ้งกันเอาปลาใส่แล้วมันก็อันเงียบลงซื่อๆแล้วมันก็ลุกขึ้น บ่เชื่อความกล้วยตะแลงไฟ จุดคนก็ยังไหม้เนาะเติ้งเนาะ จะดับเลย
ใจเย็น
เนี่ยเอานี่สูบใส่มันก็ยังเพื่อบๆขึ้นละทำคาปิ้งปลา สุกแล้วก่อนตาขาวแล้ว
ว้าว มันบ่เห็น
อูอีอา อืออีหา อีอี วับวับ
บักอายโทรหาบักไอโทรหาว่า ขาเบียกว่ามันเป็นกา มันบ่มาหา หกโมงก็ทาปากแดงอีก แม่นไผ
อูอีอา
โอ้คักสุดอย่าง
เกลือมาบ่มี
คิดว่ามันเป็นนัว
เป็นไง
เกลือ เป็นหยังเอาแจ่วอะไรมาใส่เกลือมีสอง ปิ้งปลาแกงปลา อ้า
กับตัวหมาผัดไว้นั่งอย่างเนี้ย
สุดยอดเลย แกง
เกมเลยนะพาทางนี้
อืมแกงปลาสะโดตัวบักใหญ่ มีกุ้งมีกระปูเนาะแกงใส่มะขามแกงส้ม
มึงแดงสิบกูแล้วมึง แบบแบบ เรียบดีเลยนี่ดิ โอ้แต่สุกออกมา
อ่าคักอยู่เด้ อื้อหือ
ขาดให้หิวเขา
อืม
หาแม่สิบขาด
แต่ว่ามันบ่ส้มเหมือนว่ามะขามมาอีกวะดูว่ามันยังพันส้มวะ
อย่ามา
ยังพันเปื่อยเนาะ
พอแล้วแหละ เอาออกแล้วกิน <laughs> หิวข้าว
อื ม อืม กินข้าวกินข้าว กระเจ้า ตุยเจียว อื้อหือ
อืม
แกงปลาสะโดคน
อืมเฮ้ย
ซีนมัน
เอาไปดู อ๋อเนี่ย
ล้างก่อนเนาะ
แบบนี้
อืมสุดยอดเลย จุเจียวก่อน อื้อหือ อื้อหือ หอมคักขนาด ปากกาหน่อย ชิมประสูตรก่อน อืม บ่ปานได้ประสูตร
อืมบ่ปานใดแหละกูว่าอยู่
สัมปกาย อืม
ตัวใหญ่มันปิ้งคัง
แซ่บบ่
สุดยอดเลยโคตรแซ่บอร่อย
เจ็บ
กินมันคำหนึงเนาะ
อย่าเป่าขอโทษ
เมื่อกี้เห็น
เป่าโคตรแซ่บ
ปลากระโพง
<laughs>
กินเลย เออเป็นอย่างนั้น
อืม
ค่ะ
แซ่บ
เป็นหยังวะ
แซ่บยหมอนั่น ปีกป่าเป็นอะไรหืม ปีกยกโปแกงก็แกงยกโป
สุดจัด สุดจัดสุดจัด
เอาไว้เมื่อกี้
เรื่องมึง ทำ
ใส่ไปเลย ตับปลาดู
อันนี้กลางเลยนี่บ่กินนั่นนั่นแหละ <laughs> อยู่สิก็
ยังผสมเนาะ ด้วยมันยังพันเย็นครับว่ะ
พอดีแล้วว่ะ
มันเย็นนี่แห้งส้มได้เบิ่ง กันว่ากินบุกินฮ้อนอย่างซ้ำนี้
เจ็บไปส่งผีเสื้อนั่น
อืมมือสิ่งเหรอที่ทันอยู่บ่
มันทันก็ไว้มา ไว้ตู้นั่น
เจ้าก็ไปกินพุ่นเลย
โอ้เดี๋ยวไปครับ
เป็นยัง
วันมื้ออื่นก็มาอีกทีนี้ มื้ออื่นก็ผักเลย
นั่นเนี่ยผักผักแบบนี้มา
วุ่นมากินแล้วก็แกงเบ็ดลิ้นน้ำคลอง
อืม
ตอนกลางเว้นนี่มา
อืมดีได้ปลาตอง ตองสองสามตัวลาบเลย เป็นลาบปลาตองเลย
ได้โทรมา อันนี้
มาแล้วเนี่ย
ทำไหม ทำอันเบิ้งไหมเวลากินเนี่ย
ทำไหม ทำไหมทำไหม
ของเจ้าไอ้กี
ทำทำทำ รู้สึกยัง
เผ็ดช้าของไอ้เลยโคตรช้าเลย มาถึงบอดกันยังไง
แซ่บ อ๋อ
เริ่มมีแห้งแล้วมันส้มเลยนะ
กินแล้วส้มมันตำลังปลาเต้นกันทีหลังกู
เริ่มหงินตุบ บึงลักษณะนี่คือคือแล้วได้นี่ มันบอกแพ กินข้าวอิ่มรู้สึกยังไงละ สำหรับตะแลง
เพื่อนเพื่อนนะเว้ย
<coughs> เกียงตับ
หากระบเวนเด้อ
อืม
ยัง หาปลาคือสิม่วนเนาะโทนโทรมาตลอด
ตาสุขสวรรค์
โล กำลังกำลังขี่เรืออยู่
โอ้ไปมุดอยู่ใส่สูมาค่ำเนี่ย
โอ้ย หมุดอยู่น้ำเลยเนาะ
ขี้เหงื่ออยู่ในสดแกง
<laughs>
เห็นเสียงน้ำมันฟังด้วย
จะได้จะได้
อือหือ
มึงยังสดเก่ง
ต้มหาต้มหา
สดเก่งอยู่เนี่ย
โทรหาโทรหาเมื่อกี้ดูนะมันลมเมื่อกี้ดู
เรา
เน็ตมันซ่าเน็ตมันซ่า
เน็ตซาเราเราก็นั่งอยู่นี่แหละ
กูนั่งอยู่นำกันนี่นะ
เออลมน้ำมันดู
กระเบ้าเลยไหม
วางเลยไหม
อยากรู้ความลับเหรอ
เออบอกอัน มึงโทรหาเขาเจ้าแล้ววะ
โทรแล้วเขาบ่ตอบ
บ่